เรามั่นใจไหมว่าวารีเชียงใหม่จะอยู่ใน1 ใน 16
แน่นอน
นะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน เพราะว่าความฝันเราคืออะไรเพื่อนๆ
ได้ยังไง
เราต้องออกทีวี
<laughs>
ไอ
เอาลงเอาเลย
เป็นคนเวียงเจียงใหม่ใครฝากหัวใจ สาวต่างแดน ซึ่งสมุนคนแรกก็คือเพื่อนสาวคนที่ถามว่า
โอ้
อยากเป็นดาราไหม
เราตอบได้อย่างเดียวคือไป
เพราะฉะนั้นต้องทำดีๆเพราะว่าเราเป็น
แล้วเราเป็นดารา
มาทุกคนรับก่อนวันนี้นะ จะพาไปตามหาวาไปตามล่าช้างเผือกใน Genwit2 ในรอบออดิชั่นวันนี้กันจะมีใครบ้างสวยหล่อเบอร์ไหนตามมาเลยจ้ะ อาจารย์น่าจะทำงานหนักพอสมควรเลยใช่ไหมคะ น่าจะทำงานหนักพอสมควรเลยใช่ไหมคะ
หนักใจมาก
หนักใจที่เห็นนักเรียนคนหนึ่งหนีมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
แต่ไม่เคยได้เป็น เธอไปเข้าแถวเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ไปเข้าแถวเดี๋ยวนี้เลยค่ะโดนตัดสิทธิ์นะคะโรงเรียนเธอน่ะ
หนูมาจากเลย
โรงเรียนอะไรคะเนี่ย
ทนนะเว้ยค่ะ ความยากในปีนี้มันจะทวีคูณกว่าปีซีซั่นแรกขนาดไหนครับพี่เอ๋ย
คิดว่าก็ยากเหมือนปีซีซั่นแรกนั่นแหละค่ะที่ยากกว่าคือคนคิดคำถามก็ต้องคิดให้มันไม่ซ้ำกับซีซั่นแรกแล้วก็สนุกกว่าซีซั่นแรกมันยากตรงนี้
อืม อืม เออ อืมได้เห็นน้องๆแบบว่ากระแสตอบรับดีมากกับซีซั่น2เป็นไงบ้างพี่เอ๋ย
ก็ดีใจไม่คิดว่ามันจะมาถึงจุดนี้ได้อะ
อืม อืม
ตกใจตอนที่เห็นใบสมัครแบบเข้ามาแบบวันสุดท้ายอะตุ้มใหญ่
อืม
90% ของใบสมัครมาวันสุดท้าย
อืม อืมโอ้โห
แบบ มันเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจำเป็นต้องคัดออกตั้งเยอะกว่าจะเหลือ 36แล้วจาก36เนี้ยคัดเหลือ16อ่ะมีคนเสียใจ20อ่ะ
อืม อืม เออ สุดๆอะ แต่ใน part ของรับก่อนวันนี้เราจะมาตามหาช้างเผือกใน Genwit2 ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
<laughs> ขอตัวก่อนนะคะ
เชิญ
<laughs> อ่ะน้องๆออกจากการออดิชั่นรอบแรก จากสตู2ไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรากำลังส่องอยู่นะว่าช้างเผือกที่เราตามหาอยู่ที่ไหนกันนะ เอาดีนะ เมื่อกี้ ไม่ได้เห็นช้างเผือกที่หล่อเห็นอาจารย์หล่อค่ะ นี่อาจารย์โรงเรียนดีๆ มองไปนะคะ 12 นาฬิกาตรงนะคะตากล้องอาจารย์ตรงนั้นดีค่ะเห็นไหมคะ สวัสดีครับเอาเลยสวัสดีครับจากโรงเรียนอะไรเอ่ย
สุโขทัยวิทยาคม
สุโขทัยวิทยาคมเป็นไงบ้างเมื่อกี้โจทย์ยากไหมครับ20 ข้อปะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็พอได้ครับพอได้
พอได้
หนาวมาก
จริงเหรอ ฮะ
หนูขนลุกแต่ข้อ3
ขนลุกเพราะยากหรือว่าเนี่ยอะไรครับ
ยากค่ะยาก
ปวดตรงนี้ เป็นไงกดดันไหมเพราะว่าแต่ละโรงเรียนแต่วันนี้ตั้ง36โรงเรียนปะ
ใช่
กดดันทำการบ้านมาดีขนาดไหนครับวันนี้
ก็เต็มที่ครับ
ที่โรงเรียนทุกวันเลยเพราะเยอะมากงานแต่ละงาน
ทำการบ้านที่โรงเรียน
ไม่ใช่ เราก็เตรียมทีมมาแล้วก็อยากทำให้เต็มที่ที่สุดครับเพราะว่าไม่อยากทำให้เวลาถ้าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลัง
ฟิตมาเป็นอย่างดีไหม
ฟิตก็ฟิต
เมื่อคืนหนูอ่านหนังสือถึงนู่นเลยตี 5ล้อเล่น
เลย
ไม่จริง
คิดว่าเราจะเป็นหนึ่งใน 16 โรงเรียนไหมคะ
อยากเป็นค่ะอยาก
เป็น
คือแค่เห็นเขาว่าสุโขทัยก็ต้องติดแล้วป่ะครับ
นอกจากความเก่งแล้วต้องพึ่งดวงหรือพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอีกไหมครับ
นี่นั่งอยู่ตรงนี้
นั่งอยู่ตรงนี้เลย
นั่งอยู่ตรงอกเรานี่นั่งอยู่ตรงนี้เลย
ใช่
มันอยู่ในใจเรา
ไหว้มาเรียบร้อยแล้วไหว้มาเรียบร้อยแล้วมูมาเรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่วันแรกควันธูปด้วย
โอ้ยได้กลิ่นควันธูปตั้งแต่วันแรก
เรื่องจริง
แอบเห็นโรงเรียนไหนที่หน้าตาดีๆไหมคะ
นี่ไง
ครับโรงเรียนนี้
คือส่องกระจกยังเจอเลย
เลย
ใช่
กระจกยังหวาวอ่ะพี่ พวกเรานี่แหละ
คือไม่ต้องให้โรงเรียนไหนเลย
ใช่
สุโขทัยเท่านั้น
สุดยอด
ก็คือขอวาร์ป IG หน่อยได้ไหมครับแต่ละคนคนนี้ก่อนมา
G8_.uneq ครับ
หนูจำ IG ตัวเองไม่ได้ค่ะแต่ว่าเอาอีเมลโรงเรียนไปได้ค่ะ
เราเข้าหาเพื่อนคนนี้แล้วเรา มีรูปเราอยู่ในนั้นไหมสามารถ
ไม่มีค่ะ เอาอีเมลเนี้ยใช่ไหมคะ
เอาอีเมลเลยอ่ะ
39191@suw.ac.th
นี่อีเมลโรงเรียนเลยเหรอ
อีเมลเรียน
เลิศส่งไปเลยเรา IG เลยครับ
jxx_ja.__ ครับ
โอเคครับโชคดีนะจ๊ะเด็กๆขอบคุณครับมาสวัสดีครับมาแนะนำตัวแต่ละคนชื่ออะไรกันก่อนครับผมมาเดี๋ยวพี่ถือให้ลูก
ชื่อพอครับ
ชื่อเลยครับ
ชื่อพอล
ชื่อพอล
ชื่อไทเกอร์ครับ
ไทเกอร์ครับ
ชื่อเจมครับ
ชื่อเจม
ชื่อเบฟครับ
จากโรงเรียน
สวนกุหลาบ
ดูกล้องตรงนี้ให้พี่หน่อย <laughs> เป็นไงบ้างครับผมรอบแรกในการออดิชั่นไปเมื่อกี้
โอ้ก็ผิดไปหลายข้อเลยครับ เพราะว่าแบบมันตื่นเต้นด้วยครับมันเป็นครั้งแรกที่ได้มาทำอะไรอย่างนี้ แล้วก็ปกติเวลาทำข้อสอบอะไรพวกนี้ผมก็ทำด้วยเวลาที่นานกว่านี้3วินาทีก็ถือว่าเป็นเวลาที่สั้นมาก
ในทีมเราเตรียมตัวกันมายังไงบ้าง
บางทีก็มีข้อที่แบบเราตอบไปแล้วเรารู้สึกเราอยากเปลี่ยนหน่อยครับแต่เวลา3วิมันไม่ทันแล้วครับแล้วก็ตอบไปแล้วคือต้องตอบไปเลยด้วยครับ
คือต้องแข่งกับเวลาด้วย
ใช่ใช่
เตรียมตัวมายังไงบ้างครับ
ก็จะมีแบบวิชาหลักของแต่ละคนให้อ่านวิชานั้นมา วิชาที่เหลือก็มาช่วยๆกันครับก็อ่านพื้นฐานบ้างแต่ให้เน้นวิชาหลักของแต่ละคน
ดวงเราต้องพึ่งได้ไหมครับหรือยังไง
มีบ้างครับตอนเช้าก็ไหว้มาแต่เช้าเลยครับไหว้พ่อปู่ของโรงเรียนสุกุหลาบวิทยาลัยมันเรียบร้อยครับ
พวกเราเป็นแฟน Genwit ตั้งแต่ซีซั่น1เลยหรือเปล่าครับหรือยังไงเอ่ย
ก็คือตามดูซีซั่น1เลย
มีโรงเรียนไหนเป็นที่อุ้ยสวนกุหลาบด้วย โรงเรียนก็ต้องเป็นสวนกุหลาบใช่ไหม36โรงเรียนคัดเหลือแค่16โรงเรียนเท่านั้นคิดว่าเราจะอยู่ใน1 16ไหม
ต้องแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม
แน่นอนไหม
คิดว่ามีโอกาสแล้วกันครับ
มีโอกาสจะทำให้เต็มที่
จะทำให้เต็มที่ครับก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้สวนกุหลาบด้วยครับพวกเราก็จะพยายามทำเต็มที่มากที่สุดครับผม
อ่ะวันนี้เรามาตามหาช้างเผือกของ Genwit2 ขอ IG ของแต่ละคนได้ไหมครับ
เบฟจิรัตครับ BRAVEJIRAT แล้วก็ underscore แล้วก็ F ครับ
เป็นเจมจุดแล้วก็ underscore MRINL
ไทเกอร์ไทเกอร์ไทเกอร์
ไทเกอร์ชัยพลครับก็คือ Tiger TIGER underscore ชัยพลชัยพลก็คือ CHAYAPOL ครับ
น้องพอครับ
สันสิมาครับ SUNSIM แล้วก็ MA ครับ
บุ้มลาเรเรเรฮาลาลาลาเฮ SUANKULARB สุลาบโอ้โห สวัสดีค่ะ อีกหนึ่งสาวไปไหนอ่ะ อยู่ข้างในเราคุยกันตรงนี้ดีกว่า สวัสดีแต่ละคนครับแนะนำตัวหน่อยจากโรงเรียนอะไรบ้างครับ เดี๋ยวพี่ถือให้ครับ
ค่ะหนูชื่อมันหมี่นะคะ จากโรงเรียนราชินีบนค่ะ
ชื่อพันจากราชินีบนค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ ตื่นเต้นไหมจ๊ะ
ตื่นเต้นมาก แบบว่าคาบเช้าก่อนที่จะเกิดแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบตื่นเต้นมากแบบมือเย็นหมดเลย แต่ว่าแบบว่าพอแบบเวลาผ่านเรื่อยๆก็ผ่อนคลายขึ้น
ความยากเป็นไงบ้างในรอบแรก 20 ข้อ
ก็จริงๆก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่าเราก็ไม่รู้ได้แน่ชัดว่าเราจะตอบถูกหรือตอบผิดเพราะว่าแต่ละคนก็มีเหตุผลในการตอบคำถามที่ต่างกันเราก็เลยไม่ทราบว่าข้อนั้นที่เราตอบคือถูกหรือผิดเราก็เลยประเมินไม่ได้ค่ะ
เรามีวิธีจัดการกับความตื่นเต้นเรายังไงบ้างตอนที่อยู่ในห้อง
อื ก็พยายามหายใจเข้าลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าด้วยความที่แบบเวลาตอบคำถามมันแบบกระชั้นชิดมากหรือว่าเราคงไม่มีเวลาคิดอะไรมากนอกจากตอบคำถาม ตอบไป
ในรอบต่อๆไปคืออันนี้คือ36โรงเรียนเราจะคัดเหลือแค่16โรงเรียนเราคิดว่าเราจะอยู่ใน1ใน16ไหมฮะ วินี่มองหน้ากัน มองหน้ากัน
มีความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้เพราะเราก็เชื่อมั่นในตัวเราถูกต้อง
ในเรื่องของดวงต่างๆมีต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไหมฮะก่อนที่จะมา
ก็แอบไปไหว้เป็น รูปปั้นข้างหน้า
อ๋อองค์พระพิฆเนศแล้วก็ไหว้อาจารย์ที่อยู่ข้างหลังด้วย <laughs> รู้ตัวไหมคะนอกจากวันนี้ใน part ของวิชาการแล้วเรายังเป็นผู้ที่ถูกเลือกว่าเป็นช้างเผือกที่อยู่ในป่าเจนวิทย์ คนสวยค่ะ พี่อยากจะขอวาร์ป IG ของน้องๆทั้งสองคนหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะหนูคือ Made by Rara นะคะ MADERAD แล้วก็ WA ค่ะ
แล้วครับ
ของหนูคือเมอร์พันค่ะ MERPUN แล้วก็ 9 แล้วก็ H ค่ะ
ขอกำลังใจให้กับโรงเรียนเราหน่อยเร็ว
ก็ หวังว่าทุกคนจะเชียร์โรงเรียนเราค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับสาวๆครับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับครับไปกันต่อสัมภาษณ์ผู้หญิงแล้วนะคะ
คือพอเป็นผู้หญิงก็สัมภาษณ์เร็ว
สวัสดีครับพวกเราทีมจากสาธิตมขครับชื่อทีมว่าอะไร
มขไม่ทำได้ไง
แต่ละคนชื่ออะไรกันก่อนครับ
ผมชื่อวีต้าครับ
วีต้า
ชื่อฟ้าค่ะ
ครับ
ชื่อปิ่นค่ะ
ชื่อปูนครับ
ชื่อเจ้าคุณครับเป็นไงบ้างครับรอบที่ผ่านมาเมื่อกี้ โอ้ซีดปากกันเลยคุณ ยังไงคะ
ก็ลุ้นๆค่ะ
ลุ้นระทึกก็แบบดูเพื่อนโรงเรียนอื่นต่อแล้วก็โอ้โหเก่งกันจังอะ
คิดว่าความยากขนาดไหนครับสำหรับโจทย์
มันก็ยากค่ะเป็นแบบปัญหาเชาที่แบบเจอได้ในชีวิต ซึ่งบางทีก็หนูก็ไม่คิดว่ามันจะเอามาออกได้
ต้องตอบแบบมีหลักการและเหตุผลด้วยใช่ไหมครับ เห็นเพื่อนๆโรงเรียนอื่นรู้สึกเกรงไหมฮะ
สุดๆ
สุด
ๆขอให้ติด16ทีมสุดท้ายครับ
ครับตามไปแล้ว
นอกจากวิชาการแล้วมันก็ต้องพึ่งในเรื่องของ สิ่งที่มองไม่เห็นด้วยทีมเรามีพึ่งไหมคะ เรามีพกอะไรไหมครับ รู้ไหมครับว่าโรงเรียนเราก็คือหนึ่งในช้างเผือกที่พี่ตามหาในวันนี้ ว้าวพี่ขออนุญาตขอวาร์ป IG ของแต่ละคนได้ไหมครับ ได้ไหมได้ไหมเริ่มมาจากตรงนี้ครับมาบอกเลยครับ
JUSTOPKUN ครับ
ลืม แล้วครับ
อ๋อเป็น SAWAPOONN ครับ
เราครับน้องปิ่น
ค่ะ pan_picha.9 ค่ะ
แล้วครับ
ก็ WACHII จุดแล้วก็ underscore จุดแล้วก็ FAH
นี่อ่ะสุดท้ายแล้ว
ของผมครับ VETR_PEERAKAN ครับ
โอเคครับขอบคุณสาธิตม.ขอนแก่นขอบคุณครับสวัสดีครับเจ้าเรียนไหนกันครับนี่
จากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนีครับผม
โอ้โหแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับชื่อออกัสนะครับ
ครับ
ครับชื่อก้าวนะครับ
ครับ
ไฟเตอร์ครับ
วินครับผมกำปุงครับ
เป็นไงบ้างครับรอบแรก
โอ้โหก็เจอโจทย์แปลกๆเยอะเลยครับก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างครับเพื่อนเนี่ยอธิบายดีมากครับ
จริงเหรอ
แน่นอนครับบางทีก็เจอข้อที่แบบด้วยความที่ว่าเป็น3วินาทีนะครับก็เลยต้องคิดเร็วหน่อยครับทำให้อาจจะมีบางข้อที่ตอบผิดบ้างครับอาจจะแบบเอ้ยตอบไปแล้วแบบเอ้ยน่าจะตอบข้อนี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับ
แสดงว่านี่คือคนที่สามารถอธิบายหลักการและเหตุผลได้ดีที่สุดของทีม
ใช่ครับแต่ว่าตอนคิดนี่คือมั่ว
แอบกดดันไหมครับว่า36โรงเรียนเลยวันนี้
ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ครับก็เชื่อมั่นในตัวเองมากว่าเชื่อมั่นในศักยภาพเพื่อนๆด้วย
แสดงว่ามั่นใจว่าบดินทร์เดชาจะอยู่ใน1ใน16
แน่นอน
จะได้ไปต่อ
ใช่ครับ แน่นอนครับแน่นอน
วันนี้พกความมั่นใจ 100% ให้มาเท่าไหร่
ตอนนี้120แล้ว
120เลยว่ะเป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นครับตอนแรกเข้าไปตื่นเต้นแต่ตอนแบบอยู่กับเพื่อนๆก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เขาก็ให้ให้คุยดูนี่นั่นอะไรก็สบายใจ
ประกาศแล้ว แอบกดดันไหมครับว่า36โรงเรียนจะลดเหลือแค่จะคัดเหลือแค่16โรงเรียน
เฮ้ยไม่กดดันเชื่อใจเพื่อนเชื่อใจเพื่อนอยู่แล้ว
เรามีวิธีการ boost energy ในทีมเรายังไงบ้างครับผม
มีท่า boost อยู่ครับ
จริงเหรอท่าประจำทีมเหรอ
ครับครับ
ยังไงครับไหนอันนี้คือท่า boost เหรอ
ครับผม
พูดได้เลยครับพูดได้เลยพูดได้เลยพูดได้เลย
TERAVEGUS ครับ
แล้วครับผมน้องก้าว
KXO_NIXE ครับ
มีไหมครับมีไหมครับ
มีครับมีครับ FIZTK_ เวนโลครับ WENROU ครับ
นี่ชื่อไอจีเหรอลูก
ครับก็สะกดตามนั้นเลยครับ
เราครับผมน้องวิน
ผม THXNA_WXN ครับ
เราครับสุดท้าย
PXRITZ ครับผม
โอเคครับขอบคุณบดินทร์เดชาครับนี่มาแก๊งนี้ดีกว่าครับสวัสดีครับอุ้ยน่ารักจังเลยจากโรงเรียนอะไรครับ
วารีครับผม
อะไรนะวารีเชียงใหม่อุ้ยชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อเจนนะครับ
เดี๋ยวพี่ถือให้ครับมา
สวัสดีครับผมอนันต์ครับผม
ครับ
ชื่อจิวครับ
ครับ
เชี่ยงเปาค่ะชื่อชมพูค่ะ
เป็นยังไงบ้างรอบแรกผ่านไปแต่ละคนแต่ละคนโอ้โหรีบโหเลยโหเพราะแอร์เย็นหรือว่ายังไงลูก
ใช่ใช่
จริงเหรอ
ใช่แอร์เย็นมากแอร์เย็นมาก
สำคัญนะ
อันนี้เป็นครั้งแรกในการมาออดิชั่นไหมครับหรือยังไงครับของโรงเรียนวาลีเป็นยังไงทำการบ้านกันมาหนักขนาดไหนบ้างครับ ได้ครับ
คือเราไปไล่ทำโจทย์จากทุก EP ของซีซั่น1เลยครับ
ในซีซั่น1มีโรงเรียนไหนที่เป็นรู้สึกว่าเฮ้ยเป็น inspiration ของเราเป็นไอดอลของเราบ้าง
เอ็มวิท
เอ็มวิทเหรอ
ชอบทีมนี้ครับเขาทำงานเป็นระบบผมว่าแบบมันเฟี้ยวมันเฟี้ยว
และเจอโจทย์ตั้งแต่เมื่อกี้ตั้งแต่ข้อไหนเป็นต้นไปรู้สึกว่าเฮ้ยมันยากจังวะ
จริงๆมันไม่ถือว่าแบบแต่ละข้อคือหนูถนัดแบบคณิตศาสตร์คือเห็นโจทย์แบบด้านคณิตศาสตร์ปุ๊บก็คือเห็นปุ๊บตอบปั๊บได้เลยด้านไหนโจทย์แบบมันจะออกแนวชีวะนิดนึงเราก็ต้องคิดว่าเอ๊ะข้อนี้หรือเปล่าหรือจริงๆก็ตอบข้อนี้กันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่ได้ยากค่ะแต่ว่ามันใช้ความเร็วแล้วก็ใช้เหมือนกลืนใช้ เหมือนเราต้องจับจุดให้ได้
อย่างวันนี้ตั้ง 36 โรงเรียนนะมาที่นี่เพื่อคัดเอา 16 โรงเรียนเรามั่นใจไหมว่าวารีเชียงใหม่จะอยู่ใน1ใน 16
แน่นอน
แน่นอน เพราะว่าความฝันเราคืออะไรเพื่อนๆ
ยังไง
เราต้องออกทีวี
พกอะไรกันมาบ้างเครื่องรางของขลังมีไหมคะ
ไปบนมาค่ะ
หนูไปบนที่ไหน
คนนี้บนมาแล้วคนนี้บนมา
หนูบนที่ไหนคะ
ไปบนที่ครูบาที่เชียงใหม่ค่ะเพราะว่าเป็นที่ยอดนิยมเลยค่ะ
บนไว้ถ้าสมมติชนะหรือว่าเข้ารอบ 16คะ
ชนะเลย
ชนะเลย พี่ขอวาร์ป IG ของแต่ละคนได้ไหมครับได้ไหมได้ไหม
PICHAYATIDX แล้วก็07ค่ะ
ของหนูเป็น W.ANGPAO NYX ค่ะ
JIWWIEE แล้วก็ underscore JIWVIER
เป็นชื่อแล้วก็ย่อมาจากอะไรอีกครับ
อีกอันหนึ่งเบิ้ลให้
เบิ้ลให้
เบิ้ลให้
เราครับอนันต์
ผมอนันต์สแครเลยครับผมเป็นภาษาอังกฤษเลยก็ง่ายๆก็ชื่อผมอนันต์สแครก็อังกฤษหมดเลย
ครับเราครับ
IG ผมนะครับ real_jenye นะครับตัวจริงมีสาระใน IG ไม่เหลือครับ
โอเคครับขอบคุณวารีเชียงใหม่ อุ้ยอันนี้มาจากเชียงรายสวัสดีครับเห็นว่าในทีมนี้มีตัวจี๊ดเหรอคะ
รับรองว่าเพราะว่าก่อนที่จะได้มาคัดเนี่ยก็คือผมเนี่ยเป็นคนหาเพื่อนเองว่าใครเนี่ยเป็นตัวจี๊ดของโรงเรียน
คือเราคัดเองเลย
แน่นอนเพราะว่าระดับแรกเนี่ยเราต้องเป็นตัวจี๊ดก่อนแล้วหลังจากนั้นปุ๊บก็จะต้องหาสมุนซึ่งสมุนคนแรกก็คือเพื่อนสาวเพราะที่ถามว่าอยากเป็นดาราไหม
เราตอบได้อย่างเดียวคือไป
เพราะฉะนั้นต้องทำดีๆเพราะว่าเราเป็น
ดารา
แล้วคนชื่ออะไรกันบ้างครับ
สวัสดีครับชื่อโอมครับ
ครับ
สวัสดีครับชื่อเจ้าครับ
สวัสดีครับจูเนียร์ครับ
เรา
สวัสดีเจ้าน้องพีเจ้า
สวัสดีครับมาโกโตะครับ
เป็นยังไงเมื่อกี้ผ่านไปแล้วหนึ่งรอบ
จริงๆรู้สึกว่าตะเกียอึ้งมากเพราะว่าเราเนี่ยเป็นระดับเด็กสอวนแน่นอนว่าเนื้อหามันจะต้องยากแต่พอเข้าไปตะเกียเอ๊ะละทำไมคำถามมันดูใกล้ตัวแต่สิ่งใกล้ตัวคือตอบไม่ได้ จนบางทีก็งงไปว่าที่ตะกอบไปตะเกียมันถูกหรือมันไม่ถูก
เป็นไงบ้างครับพอเจอโจทย์
สนุกค่ะแล้วก็แบบช็อกด้วยมันมีแค่เวลาแค่3 วิใช่ไหมคะมันตื่นเต้นมากแล้วก็แบบสนุกมากอะไรเงี้ยค่ะก็แบบว่ารู้สึกชอบมากเลยค่ะที่
กดดันไหมครับว่า36โรงเรียนเลยครับ
กดดันมากครับคือเขาเก่งมันมากแต่ละคนนี้ระดับตัวท็อปของโรงเรียนเลยครับ
แต่ว่าเราก็ไม่ยอมใครเพราะว่าเราก็มาจากหัวเมืองเหนือ เราไม่ยอมอยู่แล้วเรื่องแบบนี้
เรามาไกลเนาะ
มาไกลแน่นอนว่าเราก็เป็นคนดังมาก่อนเพราะว่าถ้าทุกคนลองสังเกตทุกคนจะเห็นการต่อสู้ของพวกเราสองคนเพราะว่าเราคืออินทานนท์แล้วก็ลินดี้ เพราะว่าทุกคนลองไปดูนะครับ IG ไอ TikTok ของโรงเรียนจะมีการต่อสู้ อินทานนท์กับลิลลี่
เราสู้กันเองมาก่อนแล้ว
เราสู้กันเองเพราะว่าครูสอนมาว่าแบบนี้แบบนี้
เจ้าเป็นไงบ้างคะหนักใจไหมที่อยู่ทีมเรา
จูเนียร์พูดเยอะมากครับ แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีครับช่วยพาทีมเราไปได้ไกลมากๆด้วยครับ
จูเนียร์ให้เท่าไหร่เมื่อกี้ก่อนที่จะพูดเนี้ย
2,000 ครับ
2,000 อ่ะเราครับผมโอม
ครับก็เพื่อนก็ชวนมาครับผมก็ยังลังเลว่ามาดีไหม แต่แบบเอ้ยเขาก็เคยดูซีซั่น1นะอยู่ใน TikTok นะเขาตอบนี้ก็เท่มากเงี้ยมีกล้องจับมีเอฟเฟกต์ขึ้นโอ้โหเลยอยากลองมาบ้างครับ
แสดงว่าอยากเป็นคนเท่บ้าง
ครับ
คิดว่าทีมเราอ่ะมีอะไรที่จะแบบว่าอุ๊ยสามารถขิงกับทีมที่เหลือได้
เอาจริงๆอ่ะเกมอ่ะนี่เชื่อว่าทุกคนอ่ะฉลาดแต่สิ่งที่ทุกคนไม่มีคือทุกคนไม่มีความเป็นเด็กเอ็นเพราะเราสองคนหรือว่าทุกคนในทีมอ่ะเรารับรองได้ว่าเราจะแบบว่ามีคอนเทนต์มีมีมให้กับรายการดังนั้นแล้วถ้าสมมติว่ารายการไม่เลือกเราเนี่ยคือว่าคุณกำลังเสียคอนเทนต์ไปหนักมากเพราะว่าระดับเรานี่อยู่แล้วเรามีสิ่งมากกว่าความรู้มากกว่าอะไรใดๆนั่นก็คือความเป็นเด็กเอ็น
เราบูตกันยังไง
คือของเรานะคะก็จะถนัดเรื่องการพูดไปเรื่อยค่ะใช่ค่ะซึ่งการพูดไปเรื่อยนะคะก็จะแบบว่าค่อนข้างแบบตลกพอมันตลกแล้วค่ะทุกคนก็จะมี energy
ใช่ค่ะเพราะว่ามันคือ skill ของทุกคนที่คุณควรจะมีเพราะว่าการพูดไปเรื่อยเนี่ยมันเป็น
เดี๋ยวพูดไปเลย
พูดไปเลยเพราะว่าตอนนี้เราก็พูดกันไปเลยอยู่
สามารถที่จะพูดกับเพื่อนๆต่างโรงเรียนได้ไหมควรจะสาบเมืองติดไปหรือเปล่า
ไม่สาบไม่สาบเพราะเราเป็นไม่สาบเราแอบสาบไปแล้วไม่เป็นไร
เอาวันนี้เนาะช้างเผือกวันนี้เรามาตามหาช้างเผือกอยากจะขอว้าไปจีของแต่ละคนด้วยแต่ละคนอะไรกันบ้าง
โจซอยจู JOSSOYJU 56
โจซอยจุเลยเหรอคือมากอ่ะเราพี
ชื่อ IG อ่านว่า 16 นะคะ ZYBHOK ค่ะ16 ค่ะ
แล้วก็ชื่อจูเนียร์ยังไงชื่อ IG ก็ต้องชื่อจูเนียร์แต่ว่าเป็นจูจูเนียร์ .t ครับหรือว่าพิมพ์คำว่าจอนอเป็นชื่อย่อ
เจ้า
ผมก็ตามชื่อเลยครับเจ้าเป็นภาษาอังกฤษ _15_12 ครับ
โอมครับ
OHMSTNWB_ ครับ
เรามาจากหัวเมืองเหนือเนาะก็ต้องขอกำลังใจเป็น คำเมืองหน่อยค่ะโอ้หนู
เจ้าก็ขอบคุณอยากจะขอกำลังใจปี้ๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะเจ้าที่อยู่ everywhere in this world ก่อนนะเจ้าก็ขอกำลังใจจากทุกท่านนะเจ้าฮือแบบว่าเป็นแรงเชียร์ให้น้องเขานะคะ ทีมวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงรายด้วยนะเจ้า
และแน่นอนนะคะว่า Hi everything I เป็นคนเวียงเจียงใหม่ ให้ฝากหัวใจ มือสาวต่างแดน มีควายมีไก่คน ไปเลยละไปเลยละไปเลยไปเลยละไปเลย
สวัสดีหนุ่มๆครับ สวัสดีครับมาแนะนำชื่อแล้วก็จากโรงเรียนไหนกันบ้างครับผม
ผมโจอี้จากโรงเรียนเซนต์คาเบรียลครับ
ครับ
ผมแม็กจากโรงเรียนเซนต์คาเบรียลครับ
อ่ะ
ผมเอื้อจากสาธิตประสานมิตรครับ
อ่ะ
ผมบอมจากสาธิตประสานมิตร
อ่ะ
เฟิร์นจากประสานมิตรครับ
อ่ะ
เอ็มจากสาธิตประสานมิตร
อ๋อเป็นยังไงบ้างเล่าเมื่อกี้ที่ผ่านมาครับคุณ
ก็มันก็เข้มข้นประมาณนึงครับแล้วก็มีความรู้รอบตัวที่แบบต้องคิดประยุกต์ไปอีกขั้นหนึ่งพอสมควรครับ
เซนต์คาเบรียลว่าอย่างนี้สาธิตว่าไงฮะ
ก็เข้มจนเปื่อยเลยครับนานมาก
คุณทำกันบ้านกันมาหนักขนาดไหนครับคุณเซนต์คาเบรียลก่อนครับ
ก็
ฟิตหนักไหม
ก็ชิวๆครับ
ปล่อยจอยเหรอ
ใช่ครับ
สาธิตบ้างแล้วครับผมเป็นไงบ้าง
ไปเดินเล่นที่เขาชนไก่มา3 วันก่อนมาที่นี่พอดีเลยครับ
แล้วก็มา
อ๋อแล้วก็มาถึงที่พอดีเลย
มาถึงที่นี่
พอมาถึงนี่ปุ๊บก็ความรู้ก็หายไปหมดแล้วครับ
ฮะ
เราไปฝึกตนที่เขาชนไก่จนแบบเชี่ยวชาญชำนาญการเดิน
ไปฝึกนับเลขประมาณ 10-20 รอบที่
อันวันนี้ 36 โรงเรียนมั่นใจขนาดไหนว่าเราจะอยู่ใน1ใน 16
ในระดับหนึ่งครับ
ในระดับหนึ่งเลยวันนี้พี่มาตามหาช้างเผือกของ Genwit2 อยากจะขอว้าไปจีของแต่ละคนหน่อยได้ไหมครับ ได้มา จากเราสาวก่อน
IG ชื่อเอมปานิชาค่ะ AIMPRANNICHA ค่ะ
ครับผมเราเฟิร์น
IG ชื่อกันตวิทอิงครับก็ KANTAVITING ครับ
ครับบอม
IG ชื่อ I have no idea to think my name ครับก็ขึ้นแคปชั่นไว้ข้างล่างแล้วกัน
เอามาครับเอื้อ
ก็ IG ก็ p0bbuddha_uer
ครับแม่ครับ
ชื่อ max_lol แล้วก็ OL ครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับโชคดีครับ สวัสดีจ้าหนูสุดซิปอะไรกันอยู่ลูก
พิธีกรหรือเปล่าคะพี่เป็นพิธีกรหรือเปล่าคะ
เป็นพิธีกรสัมภาษณ์หนูตอนนี้ครับเว้ย
หน้าเด็กมาก
ว้าวสวัสดีเด็กๆกันอีกสักครั้งหนึ่งสวัสดีครับแนะนำตัวกันหน่อยครับ
เพนค่ะ
ครับ
โมจิค่ะจ๋าค่ะ
แซนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ว้ามีท่าประจำตัวด้วยเว้ยอะไรเนี่ยจากโรงเรียน
ศรีวิทยาค่ะ
ยังไงเนี่ยเล่าหน่อยสิแบบโอ้เมื่อกี้แบบว่า20ข้อผ่านไปเป็นยังไงครับ
20 ข้อผ่านไปบอกเลยว่าเต็ม 20 พวกหนูได้ 21
ไม่โมนะไม่โมไม่โมเนี่ยสอบเคมีที่ผ่านมามันเต็ม 15เชื่อป่ะหนูได้เท่าไหร่
18
เขาเรียกว่าเก่งเกิน
เก่งเกิน
คะแนนเต็ม100อย่างน้อยต้องได้ 99
แต่ทำเกิน
5 คนก็คือเป็น5คอนเซ็ปต์ไปหรอ
ใช่
เราคัดกันยังไงครับมาอยู่รวมตัวได้5คน
ว่าเอาคนแปลก
แอบหวั่นใจไหมครับว่า36โรงเรียนเลยวันนี้คุณ
หวั่นใจอยู่นะคะมีแต่คนหล่อ
ว้ายอ่ะไหนๆก็ไหนๆละกระซิบให้ฟังหน่อยสิวันนี้พี่มาตามหาช้างเผือก
แก่นสาธิตขอนแก่นหล่อมาก
เมื่อกี้เราสัมภาษณ์แล้วใช่แล้วเอ้ยเดี๋ยวขึ้นได้ฉันไปสัมภาษณ์
ไปบอกเขานะเขาหล่อ
ฉันไปสัมภาษณ์เข้ามาเธอฉันได้ชื่อไอจีเข้ามาด้วย
จริงเหรอ
เออ
ให้มาวันนี้แบ่งกัน
เดี๋ยวไปดูเทปนี้มีชื่อไอจี สาธิตจ้องไปคนเดียวกันไหมคะสาธิต
ไม่
มีที่ไหนอีกเราล่ะคะมีไหมคะมีไหมคะ
ตอนนี้เรียกว่ายังไม่มีเพราะว่าเขาหน้าตาดีทุกคน
แล้วเป็นทุกคน
รวมถึงหนูด้วย
แมงกะพรุนโลก
หนูเหรอคะ หนูไม่สนค่ะเพราะหนูสนแต่ 2D
2D ใหม่ใหม่
อนิเมะ
อนิเมะอ๋อ feel นั้น
ใช่เป็นศัพท์ Gen Z พี่ Gen Beta หนูเข้าใจหนูเข้าใจ
เรา5คนเวลาแบบกดดันหรือเวลาเครียดอะมีการ boost energy ในทีมไงบ้างครับ
มีเพลงประจำกลุ่ม
ใช่เรามีเพลงประจำกลุ่ม
คือ
3 2 1ชิงกะบุ้งกะเอ้าเอ้าชิงกะบุ้งกะเอ้าเอ้าปูบลากะปิกะปิกะปูบลากะปิกะปิกะชัว
เอางี้นะ สอนหน่อย
ชิงกะบุ้งกะเอ้าเอ้าชิงกะบุ้งกะ
เออเออ
ปูบลากะปิกะปิกะปูบลากะปิกะปิกะชัวชัวนี่เลย
เมื่อกี้พี่ขอวาร์ปผู้ชายมาให้พวกเธอแล้ว ขอวาร์ปช้างเผือกมาให้พวกเธอแล้ว พวกเธอก็เป็นช้างเผือกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหายากมาก จนมาเจอเป็นกรุ๊ปสุดท้ายอ่ะขอวาร์ปไอจีหน่อยสิคะได้ไหมได้มาเอาพูดเลยค่ะ
10_WRCH ค่ะ
อ่ะ
MXCHIIBR ค่ะ
มา
J and March underscore ค่ะ JANDMARCH แล้วก็ underscore ค่ะ
เราครับ
S0 A0 N0 D
แปลกดีแปลกดีมันมีความหมายไหมครับ
ก็แซแล้วก็เพิ่มศูนย์ไปแค่นั้นนะ
เอออเมริกาพล
JEYNAZAA ค่ะ
เออโอเคครับ ก่อนจากกันไปขอกำลังใจหน่อยครับผมอาสตรีวิทย์ครับ
ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ support ทีมสตรีวิทิฟิกจากโรงเรียนสตรีวิทยาด้วยนะคะ รับรองว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
โอเคเราจะจากกันไปด้วยเพลงนี้นะคะ พร้อมกัน 2 1 ไป
เอ้าเอ้าชิงกะบุ้งกะ
เออเออ
ปุ่มปลากะปิกะปิกะปุ่มปลากะปิกะปิกะชัวชัว
สตรีวิทยา สงสารแซนมาก สงสารแซนเกิน